ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายวลินครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง แด่ผู้ชนะด้วยดวงใจ คือคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ เวลาทำอะไร เป้าหมายมีอยู่อย่างเดียวเองคือเพื่อชัยชนะ เพื่อความสำเร็จ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น มันแหงอยู่แล้ว ใครทำแล้วไม่ต้องการความสำเร็จ ถ้าไม่ต้องการความสำเร็จอ้าวแล้วทำทำไมอ่ะ อยู่เฉยๆไม่เหนื่อย นอนกระดิกเท้าอยู่บ้านเฉยๆแต่ถ้าเกิดลงมือทำเมื่อไหร่ แสดงว่ามีเป้าหมาย บางทีเรายังจับเขาเรียกว่ายังจับทางตัวเองไม่ถูก คนส่วนใหญ่เนี่ย บางทีจับเขาเรียกจับทางทิศทางตัวเองตัวเองไม่ถูก ยังไม่รู้ว่าตัวเองทำเพื่ออะไร พอไม่รู้ปุ๊บ ทำไปมันก็เลยแบบเขาเรียกว่าชกแบบสเปะสปะ ทำไม่มีระบบ ทำไม่มีหลักการ นี่คือเหตุผลหนึ่งนะที่เขาบอกให้ให้คนเรียกพลเมืองในประเทศนั้นๆเนี่ย ได้เรียนในชั้นสูงๆทำไมอ่ะ การศึกษาเล่าเรียนเนี่ย มันมีความสำคัญอย่างไร คือเรียนในชั้นสูงๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้จักวิธีคิด คิดเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใช่โอ้ทำนู่นทีทำนี่ทีเห็นไหมถ้าเกิดคนเรียนไม่สูงไง แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนแต่เอาเป็นว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือจับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่มีความนิ่ง ทางด้านความคิดและการกระทำ มันก็เลยไม่สำเร็จไง อยากสำเร็จทุกคนแหละอยากชนะทุกคน แต่ไปไม่ถึงดวงดาวไงเพราะระบบขบวนการคิด รูปแบบการกระทำมันไม่เป็นขั้นเป็นตอนของมัน นี่อย่างคนเรียนจบปริญญาตรีก็จะมีความคิด อีกระดับหนึ่ง ทำไมไปต่อปริญญาโทอีกอ่ะ มันจะเพิ่มความคิด ในเชิงปฏิบัติการที่มากกว่าปริญญาตรี ปริญญาตรีคือความคิดขั้นพื้นฐาน ในแนวกว้าง แต่ปริญญาโทแนวความคิดในเชิงลึก ในเชิงปฏิบัติการ เนี่ยมันจะต่างกันเอาปริญญาเอก ยิ่งลึกเข้าไปใหญ่เลย ด้านนั้นๆ เหมือนอับดุลเลยถ้าตอบเรื่องนี้นี้ต้องแบบนี้เลย เขาเรียกว่าเขาสอนให้มีความรู้ในเชิงลึก ไม่ใช่แนวราบ ถ้าแนวราบนะ ไม่ใช่ราบน้ำตกนะแนวราบเนี่ยคือแนวกว้างเนี่ยระดับปริญญาตรีทั่วไป ยกเว้นปริญญาตรีที่สายอาชีพไอ้นั่นเขาจะโฟกัสเลย ฝ่ายช่างวิศวะ มันหลายคณะที่เขาจะโฟกัสเลย แต่ถ้าคณะทั่วๆไปมันก็จะกว้าง เนี่ย อย่างรัฐศาสตร์เนี่ย ค่อนข้างกว้างคนที่จบแล้วมนุษยศาสตร์เนี่ยก็ถือว่ากว้างนะพูดถึงการเรียนเนี่ย ค่อนข้างกว้าง นิติศาสตร์อ่าในเชิงลึก แง่กฎหมายในเชิงลึกหน่อย แต่ถ้าเกิดปริญญาโทอีกจะลึกยิ่งกว่านั้นอีก คณะอะไรก็แล้วแต่ก็จะลึกยิ่งกว่านั้นอีก นี่แหละ ฉะนั้นเราพยายามจัดลำดับตัวเองให้มันถูก เราจะรู้ว่าเส้นทางเดิน เพื่อก้าวไปสู่ชัยชนะหรือความสำเร็จ มันจะเป็นยังไงจะเดินไปยังไง เนี่ย บางคนบอกโอ้ยอายุมากแล้วสี่สิบห้าสิบแล้ว จบแค่ปหกปเจ็ดมสาม มันจะไปเรียนปริญญาตรีได้ไง อย่าเพิ่งไปกังวลใจเรื่องแบบนั้น บางทีเราเราไปจำกัดตัวเอง หรือไปบล็อกความคิดตัวเองว่าการเรียนรู้จะต้องจบในมหาลัยเท่านั้นอันนั้นมันเป็นแค่ภาพรู้ภาพลักษณ์ไม่ใช่ภาพลวงตา ภาพลักษณ์ให้ดูมีหน้ามีตาเฉยๆมันมีช่องทางอื่นเยอะแยะ ที่ต้องไปเรียนรู้ แต่การไปเรียนแบบประจำหลักสูตรประจำเนี่ยเขาบังคับให้เราเพราะนิสัยคนเนี่ยนะถ้าเกิดไม่มีการบังคับ มันก็จะยังไงอะ ไปมั่งไม่ไปมั่ง เวลาไปเรียนก็นั่งน้ำลายยืด สับประงกน้ำลายยืดก็เรียกไม่เอาใจใส่แบบนั้นมันจะไม่ได้อะไรอะใช่ไหมไปเสียเวลาเปล่า เปลืองแอร์ในห้องก็ด้วย เพราะบางที่เขาเรียนในห้องแอร์ ฉะนั้นเราต้องไปด้วยจิตวิญญาณไปหาความรู้ บางทีเขามีหลักสูตรระยะสั้นมีการฝึกอบรมสัมมนาอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีอยู่ใช่ไหมแล้วก็ไป ไปเติมเต็มอยู่บ่อยๆ นั่นแหละก็จะสามารถเพิ่มพอกพูนความรู้เดี๋ยวนี้การศึกษานอกเรียนก็มีหรือกศนอ่ะ อย่างคนจบมสาม ปกตินะไปเรียนจบมหกนะมันก็ต้องใช้เวลา สองสาม ปีแต่ถ้าเกิดเรียนกศนเนี่ย ปีครึ่ง มันก็สามารถจบได้ เมื่อจบมหกสามารถที่จะต่อระดับ ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยได้ เนี่ยเป็นขั้นเป็นตอน เป็นระบบ ไม่ใช่โอ้แบบ จะข้ามขั้นไปเลยอย่างนี้เวลาคุณขึ้นบ้านอ่ะมีบันไดอยู่ สิบขั้น บางคนบอกสิบขั้นได้ไงอ้าวบ้านทีชั้นแรกมีสามขั้นบันได ไอ้ชั้นที่ ขึ้นไปอีกสเปกมีที่พักชานพักบันไดแล้วก้าวขึ้นไปอีกเจ็ดขั้นก็คือรวมแล้วเป็นสิบ บางที่ก็สิบสองบ้างเพราะขั้น อยู่ที่ช่วงสูงต่ำบ้านสองชั้นเนี่ยนะ เนี่ย เราไม่ได้ก้าวแรกก้าวไปขั้นห้าเลยก้าวที่ไหนใครไปก้าวยาวมาให้ยักษ์เนี่ยมันต้องก้าวทีละก้าวหนึ่งสองสามไล่ไปตาม step เหมือนกัน คนที่จะสร้างความสำเร็จหรือสร้างชัยชนะ ให้กับตัวเองเนี่ยต้องเป็นไปตามขั้นตอนของมัน ช่วงหน้า ช่วงหน้ามาลงลึก ว่าจะก้าวยังไง เป็นขั้นตอนแล้วก้าวแล้วมันก็ยังไม่สำเร็จเลย โม้หรือเปล่าเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ ฉะนั้นการก้าวสู่ความสำเร็จ โดยที่จัดลำดับชั้นให้มันเป็นให้มันถูกต้อง โอกาสประสบความสำเร็จมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำแล้ว ขี้เกียจไม่อึดไม่ทน ใจฟอห่อเหี่ยวง่าย ใช่ไหม ถ้าเรามีความลูกอึดลูกทน มุมานะทุ่มเท ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่ท้อแท้สิ้นหวังมันก็ทำมันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาแรงกายแรงใจทำก่อนนะ ทำต่อไปเรื่อยไม่ใช่เอาเงินไปลงลงลงไอ้แบบนั้นเจ๊งแน่นอน เพราะว่าเป็นหนี้เยอะพอเป็นหนี้เยอะคราวนี้เท้ากายหน้าผากเลย สมองตีบตันเลยนะเป็นหนี้เยอะเดี๋ยวมันบีบตัวเอง บีบคั้นตัวเอง ถ้าเราไม่สามารถทำใจว่างเปล่าได้ตามสมควรนะ ไปไม่รอด เนี่ย คำว่าเป็นหนี้สิ้นเดือนมาโอ้โหต้องเคลียร์หนี้อีกแล้ว จ่ายหนี้อีกแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเจอปัญหาแบบนี้ ฉะนั้นต้องระมัดระวังพยายาม control ตัวเองให้ได้การเผชิญปัญหาการบริหารจัดการเรื่อง เขาเรียกเรื่องความคิดของตัวเองนี่มันเป็นไฮไลท์ เป็นไฮไลท์ในการก้าวเดินต่อไป เพราะถ้าเกิดไม่มีทางด้านแบบนี้นะ ความคิดก็มีใครพูดใครพูดอะไรมาทำตามเขาหมด จบเลย ไปไม่รอดนะ คือไม่มีความคิดของตัวเองเลย ไอ้คนที่คิดให้เราเนี่ยมันก็ปรารถนาดีแหละแต่บางทีมันไม่สุดหรอก เขาคิดได้ตามที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ แต่เราอยู่ในภาคสนามหรือคนปฏิบัติเองเนี่ย มันก็ต้องเอาความคิดของเราไปผสมผสาน กับความคิดคนอื่น มันถึงจะออกมาเป็นรูปแบบการทำงานที่จะสร้างให้เราประสบความสำเร็จ ถ้าเราคิด ของเราอยู่คนเดียว ความรู้รอบด้านมันมันก็ไม่มีไอ้แบบนี้ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันมันต้องรู้จักผสมผสานนะ ยังไงก็แล้วแต่ต้องรู้จักผสมผสาน กำลังใจนี่สำคัญที่สุดคนทำอะไรแล้วแต่นะมันไม่ได้เขาเรียกไม่ได้สะดวกสบายหรือจะสมหวังไปเสียเลยทีเดียวนะ ทำสิบ สมหวังแค่ ครึ่งหนึ่งก็มี แค่อย่างเดียวก็มี เห็นไหม ไม่ได้บอกว่าทำสิบประสบความสำเร็จแปดเก้าไม่มีผมยังไม่เคยเจอเลย ใช่ไหม อายุปู่นี้ยังไม่เคยเจอเลยทำสิบอย่าง สำเร็จแปดอย่างนี้ อย่างเดียวก็รู้แล้วพูดถึงนะ หรือสองอย่างเนี่ยถือว่าโอ้สุดสุด สุดยอด ทำสิบเรื่องประสบความสำเร็จสองเรื่องนี้ สุดยอดแล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ประสบความสำเร็จห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์เอง สุดยอดแล้ว นี่แหละคือการทำงานเนี่ยนะไม่ เราไม่ได้ไปเสกได้ พูดมันง่าย ทำแล้วมันยาก โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยโอ้โหแบบ วนมาเรื่องนี้อีกแล้ว เอาเรื่องอื่น เรื่องอื่นมันมองไม่เห็นช่องทางสำหรับคนเบี้ยน้อยหอยน้อยไงแล้วก็วนเป็นนักมวยก็ต้อง footwork ชกไปโฉบไปโฉบมามันก็ต้องมาวนไปที่เป้าหมายใช่ไหม เนี่ยโฉบไปโฉบมาพอเสร็จแล้วก็วนมาอาชีพเครือข่ายขายตรงว่าเอ๊ะ ถ้าแบบนี้ถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นนะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ถามว่าจะมีโอกาสไหม บอกแล้วไง ทำเมื่อไหร่มีโอกาสเมื่อนั้น จะอาชีพอะไรก็แล้วแต่แต่อาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะไอ้ที่คุยทุกวันนี้นะ จุดเริ่มต้นไม่ได้ลงทุนเยอะ แต่ต่อไปอ่ะก็ลงทุนไปตามขั้น step ของมัน ย้ำอีกลงทุนเยอะก็ได้ส่วนลดเยอะไงหมายถึง step มันนั่นหมายว่าเราเริ่มมีรายได้แล้วเดือนละสามแสนห้าแสนหรือแสนสองแสนบาท มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งแล้วมีความเป็นผู้นำแบบมืออาชีพมีความเข้าใจอย่างแตกฉานแล้ว มันจะมี step ของมันอยู่ ใช่ไหมว่าเราไม่เห็นโอกาสทองบางคนที่เปิดศูนย์ เปิดสาขาเปิดศูนย์อะไรแล้วแต่ บางคนมีรายได้เดือนละสามแสนห้าแสนหรือล้านหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้เปิดแค่จังหวัดเดียวนะนี่บอกใบ้ไว้ก่อนนะ เขาเปิดห้าจังหวัด เปิดศูนย์เขาอะ ลงทุนเยอะไหมล่ะห้าจังหวัดอะตัวจังหวัดละหนึ่งล้านบาทนี้ เขามีประโยชน์ซ้ำซ้อนไง ห้าจังหวัด ลูกทีมเขามีเป็นแสนน่ะ สามารถไปเบิกไปซื้อสินค้าผ่านศูนย์เขาได้เลยอยู่ใกล้จังหวัดนี้ไปเขาได้ส่วนต่างเยอะแล้วเห็นไหม นี่คือเทคนิคที่เล่าให้ฟังทุกวันนี้นะ มันมีลึกกว่านั้นอีกเยอะแต่เราค่อยๆป้อนทีละหน่อยละหน่อยบางทีมาพูดวันเดียวไม่ไปจำได้ไงคนอ่ะใช่ไหมผมยังจำไม่ได้เลยใช่ไหมแล้วคนฟัง คนดูรายการนี่อยู่ไปจำได้ทั้งหมดได้ไงก็คือต้องซึมซับไปทีละนิดละนิดละนิด ในที่สุดมันก็จะกระจ่างเนี่ยคุยมาสองสามปีแล้วเนี่ย ยังไม่หมดเลยนะ มีอีกเยอะ ต้องดูรายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเรื่อยๆเราจะได้ทำมาทีละหน่อยละหน่อยว่าการทำเครือข่ายขายตรง